เพื่อตอบสนองให้พวกเราเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของอาจารย์ให้ได้สุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครก็ตัวอาจารย์เอง คนที่คิดจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงใครคนนั้นแหละจะเดินสู่ความทุกข์คนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงใครนั่นคือคนที่มีความสุขที่สุดดังนั้นอย่าไปเปลี่ยนแปลงคนที่เขามี toxic ให้เขาเนี่ยพูดตามความพอใจของเราแต่เราจงเปลี่ยนตัวเองให้เข้มแข็งไม่รับฟังคำ toxic จากใครคนใดคนหนึ่งตัวนี้จะมีความสำคัญที่สุดต่อการใช้ชีวิตของเราเวลาเราออกไปเจอโลกภายนอกคนจะพูดกับเราในแง่ลบเยอะมากโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้านาย คนจะค่อนแขวะยิ่งเราทำงานโดดเด่นกว่าคนอื่นคนจะยิ่งค่อนแขวะเรา ต่อหน้าเนี่ย เขาอาจจะพูดดีดูดีลับหลังอาจจะนินทาว่าร้ายเรา ดังนั้นเราไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดคำจาเหล่านี้อาจารย์เนี่ยคือคนคนหนึ่งที่โดนคำพูด toxic บ่อยมากแง่ลบทุกวันนี้ยังมีคนด่าอาจารย์อยู่เลยด่าไม่เลิกด้วยซ้ำไปก็ยังด่าตามจองร้านจองผลาญด่าอยู่เป็นประจำใส่ร้ายป้ายสีเอ่ยพูดคำไม่จริงเอ่ยนินทาว่าร้ายเอ่ยไปตั้งกลุ่ม TikTok ด่าอาจารย์ก็มีนะแต่โดยมากไม่ใช่มีคนหรอกส่วนใหญ่จะเป็นหมาเข้าไปฟัง มีคนดูมีหมานั่งดูประมาณ 2-3 คนอย่างเงี้ยไม่เกิน30คนมานั่งดูกันไปนั่งเห่ากันบ๊อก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  หน้าที่คืออาจารย์จะไปต้องสนใจไหมมีคนส่งมาให้อาจารย์ดูเต็มเลยอาจารย์ไม่ฟังขี้เกียจฟังเพราะอะไรมันเป็นคำพูด toxic เราจะฟังไปเพื่ออะไรกูไม่ฟัง ถ้าเราไม่ฟังเราจะทุกข์ร้อนเพราะคำพูดเหล่านั้นได้ไหม ย่อมไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคนด่าอาจารย์อาจารย์เฉยมากทนายดังระดับประเทศที่ฟ้องร้องอาจารย์สุดท้ายมันก็ฟ้องอาจารย์ไม่สำเร็จเพราะไม่มีมูลในการฟ้องตำรวจก็ไม่รับก็ปัดตกไปพยายามไปหาหลักฐานเพิ่มเติมมาอีกนะตอนนี้เห็นมีการพูดมาบอกว่าไม่ใช่ว่ายุติบทบาทในการฟ้องแต่กำลังหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อจะสั่งฟ้องอาจารย์ว่าหาให้เจอแล้วกันถ้ากูมีนะ อาจารย์ก็ปล่อยมันทำไปทุกวันนี้ก็ดิ้นดีดดิ้นจะเป็นจะตายอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนมันก็บอกว่าพูดมาเลยศาลไหนแล้วอาจารย์ก็ไปบรรยายที่ศาลมาจริงๆอาจารย์นี่รันทุกวงการนะ ล่าสุดในกูไปถึงวงการอีสอบอะไรนะ A อะไรนะ A level มีข้อสอบอาจารย์อยู่ในนั้นด้วย คิดเห็นยังไงกับคนตื่นธรรมที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในสังคมปัจจุบันมันเป็นวิชาภาคสังคมศาสตร์ใช่ป่ะวิชาภาคสังคมของ A level ของเด็กม.ปลายที่ต้องสอบมหาลัยในระดับประเทศเนี่ย อาจารย์เพิ่งเห็นข้อสอบเมื่อวานเนี่ยเด็กนักศึกษาคนหนึ่งเมื่อวานอาจารย์ไปบรรยายที่ ชลบุรี กาญจนบุรีแล้วมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเข้ามาแล้วมันเอาข้อสอบให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็บอกโอ้กูนี่เข้าทุกวงการจริงๆ เด็กนักเรียนอาจารย์ก็ไปนักศึกษาอาจารย์ก็ไปรัฐสภาอาจารย์ก็ไปทหารก็ไปตำรวจก็ไปโรงพยาบาลก็ไป หมอก็ไปไปมาหมดทุกที่จริงๆในคุกในตารางก็ไปแล้วชอบไปซะเลยในคุกเนี่ยชอบมาก เพราะว่ามันนั่งฟังอย่างเรียบร้อยไงมันตั้งใจฟังกันดีมากเลยเงียบสงบไม่มีใครกล้าหือกล้าอืออะไรเพราะว่าถ้ามันหือมันอือมันโดนกระบอง ข้างในคุกเนี่ยโดนกระบองแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยโดนกระโถนนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็รันทุกวงการแล้วก็เริ่มไปตั้งค่อนแขวะอาจารย์ว่าพูดมาเลยศาลไหนพูดมา ทำไมต้องพูดก็ไปมาจริงๆศาลรัชดาจะก็ไปมาศาลธัญบุรีจะก็ไปมา ทุกที่ทุกทางอาจารย์นี่ไป บรรยายธรรมที่ภาคใต้มาไปพระธาตุอะไรสักอย่างไม่รู้แม่ทัพภาคอะภาคอะไรก็ไม่รู้เขาเดินมาเต็มไปหมดเลย 40-50 คนเดินอยู่ในวัดมาเดินทัศนศึกษาอะไรก็ไม่รู้นายผู้ใหญ่พาพวกทหารเนี่ย มากันอาจารย์เนี่ยอุตส่าห์เดินหลบนะเดินหลบเพราะว่ากลัวว่าจะทักอาจารย์ปรากฏก็มาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปแม่ทัพภาคมาขอถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปหมู่มีภาพบรรยากาศมีคลิปวิดีโอหมด เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคนมันก็อาจจะด่าอาจารย์มันก็เอาอาจารย์ไปค่อนแขวะด้วยวิธีการใช่ไหม แหมรู้ตารางรู้ตารางทหารเขาล่วงหน้าละสิเลยไปเดินเฉิดฉายเขามาขอถ่ายรูปแน่ สารแหน่กับกูอีกรู้ว่ากูรู้ตารางแม้กระทั่งแม่ทัพภาคจะมากูยังรู้ด้วยเนี่ยกูเป็นใครเนี่ยโอ้โหเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์มากกูเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วมั้งเนี่ยถึงสามารถรู้ว่าแม่ทัพภาคจะเดินทางไปตรงไหนได้พาคณะทหารไปตรงไหนเนี่ยคนมันค่อนแขวะในสังคมหน้าที่เราคืออะไรใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรปล่อยมันไปเรามีสติอยู่กับปัจจุบันทำประโยชน์ของตัวเราเองให้ถึงพร้อมหน้าที่เราคือทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเอง ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้ไปตอบโต้ไปตีกัน มีคนคนหนึ่งบอกอาจารย์บอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ตั้งกลุ่มต่อสู้กับพวกนี้เลยไปสู้กับมันทำไมกูไม่ลบราฆ่าฟันกับหมานะกูชนะกูลบกับมันไม่ชนะแล้วมันกัดแข้งกันมันงับหำกูขึ้นมาทำยังไงเลยทีเนี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันวิธีการคืออะไรเราทำงานของเราไปตามปกติอย่าไปสนใจใครจะทำอะไรปล่อยให้มันทำไปหน้าที่เราคือแก้ไขตัวเองในปัจจุบันขณะอะไรที่เราเห็นแล้วว่าไม่ดีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยแล้วทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองให้ถึงที่สุดในปัจจุบันขณะให้ได้แค่นั้นพอเพราะนั้นใครจะ toxic ใส่เราปล่อยมัน toxic ไปหน้าที่เราคืออย่า toxic กับตัวเองและอย่าเอาการ toxic นี้ไปใส่ใครก็พอ แฟนไม่ให้ไปเที่ยวทำยังไงดีครับ มึงก็เลิกกับมันซะสิ แค่นั้นมึงก็ไปเที่ยวได้แล้วมันจะยากอะไรถ้ามึงอยากมีแฟนมึงก็ต้องอยู่กับมันน่ะ ก็ในเมื่อมึงมีแฟนเพื่ออยู่กับมันไม่ใช่เหรอถ้าไม่อยากอยู่มึงก็เลิกแค่นั้นเอง มันไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆในเมื่อแฟนไม่ให้ไปอ่ะเราเป็นคนเลือกมาเองอ่ะแฟนอ่ะแฟนใครเป็นคนเลือกเราแล้วเวลาเลือกมันมาไม่รู้สันดานมันเหรอ ไม่รู้ครับอาจารย์ เพราะว่าช่วงแรกไม่เป็นใช่ไหมแต่หลังมามันหัวอย่างกับหมาใช่ไหม เพราะนั้นวิธีการคืออะไรเราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่านั่นแหละเรียกว่าผลของการกระทำเข้าใจหรือยัง ผลจากการไปมีแฟนก็ต้องทุกข์ร้อนในกฎระเบียบของการมีแฟนในเมื่อแฟนมันอยากอยู่กับเราแต่เราอยากจะไปอยู่กับเพื่อนแล้วแฟนมันไม่อนุญาตก็มีอยู่2กรณีคือมึงไม่ต้องฟังมันเดินออกไปเลยแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันทีหลัง จะทะเลาะกันแบบไหนก็แล้วแต่กับ2คือมึงเลิกกับมันจบแล้วรับผลของการกระทำให้ได้แค่นั้นก็พอเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาต่างๆนานาไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมันเยอะแยะอยู่ที่มึงนะปัญหาเยอะเองไม่ได้มีอะไรมากมาย พระทำ หรือ ให้ช่างทำ อันไหนดีกว่าครับ เดี๋ยวกูจะให้มึงทำเนี่ยนะตอนเนี้ย มึงก็สรรหาคำถามมาถามปัญญาอ่อนนะ นี่มึงจบวิศวะจริงปะเนี่ย เทพทรานส์ฟอร์เมอร์มีจริงไหมครับก็ ถ้ามึงปัญญาอ่อนมันก็มีจริงอะนะ ก็แค่นั้นเลยล่าสุดอาจารย์ไปออกรายการมาแล้วเขาก็ตั้งประเด็นเรื่อง อีออปติมัสไพทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรเนี่ย อาจจะก็ไปให้วิพากษ์วิจารณ์เราไปตามดูเอานะช่องท็อปนิวมั้งเขาไปสัมภาษณ์จะไม่แน่ใจว่า on air หรือยังมันอัดเทปแล้วก็พูดอีเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยค่อนข้างละเอียดอยู่เหมือนกันเราไปหาตามดูเดี๋ยวเขาคงจะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ก็อีเรื่องออปติมัสไพแหละจากตอนแรกเป็นกระแสของคอนเทนต์อาจารย์ไปดูไปสืบมาแล้วก็มันเป็นกระแสคอนเทนต์และเห็นว่าจะเอาหุ่นยนต์นี้ออกไปแล้วใช่ไหมมันเหมือนจะทำแค่คอนเทนต์แล้วแต่ละคนแต่ละคนมันก็ทำคอนเทนต์อ่ะและคอนเทนต์มันอ่ะมันเป็นคอนเทนต์แบบความเชื่อของคนในโลกอ่ะ มึงเข้าใจคำว่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะไหม ที่มันไม่ได้มีเทพเทวาอวยพรจริงมึงดูตัวอย่างนี้นะเนี่ยคือตัวอย่างว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเทพเทวาอะไรบันดาลเลย มันมีคนรีวิวไอ้นักทำคอนเทนต์3คนนะไอตัววัยรุ่นน่ะที่มันบอกว่าถ้า คลิปนี้เนี่ยมีคนดูถึง100,000 คน มันจะมาใส่ชุดเซเลอร์มูนใช่ไหมแล้วก็เต้นอยู่หน้าออปติมัสไพโชว์ปรากฏมันไปกระโดดไปถึง300,000 กว่าคนนู่นน่ะมันทะลุทะลวงไปไหนก็ไม่รู้ไอ้กดใจอะไรไอ้กดหัวใจอ่ะไอ้ยอดวิวน่ะมันหลายล้านไปแล้วแต่ตัวกดใจมันบอกว่าเอา100,000แต่รู้สึกมันจะกระโดดไป300,000เกือบ400,000นู่นน่ะมันก็เลยต้องมาใส่ชุดเซเลอร์มูนอ่ะไปลำแก้บนไปเต้นแก้บนหน้าไอ้ทรานส์ฟอร์เมอร์ สำเร็จไหม สำเร็จป่ะอันนี้เรียกว่าขอสำเร็จไหมขอสำเร็จถูกต้องป่ะแต่ความเป็นจริงคืออีออปติมัสไพรเป็นคนโดนบันดาลไหม เปล่าแต่เป็นอะไรมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละกูถึงด่าว่าปัญญาอ่อน เข้าใจหรือยังนี่แหละคือหลักเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการง่ายๆเวลาเราไปขอจังหวะมันโบ๊ะบ๊ะคือเรามีเหตุปัจจัยในการจะได้อยู่แล้วอ่ะถ้ามันมีคนสนใจยังไงมันก็ได้ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยทางกายวาจาใจยังไงสิ่งนั้นมันย่อมสำเร็จเวลาไปบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนร้องขอเนี่ยมันไม่มีทางได้หรอกถ้าเราไม่ลงมือกระทำดังนั้นต่อให้เราลงมือกระทำไม่จำเป็นต้องอ้อนวอนร้องขอสิ่งใดมันย่อมได้ตามการกระทำนั้น ดังนั้นวันหนึ่งข้างหน้าเวลาเราไปเดินใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราอย่าไปเสียเวลาในการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำหมากพรดน้ำมนต์ให้ทำอะไร ให้เราไปเริ่มต้นในการแก้ไขการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริต ฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้ให้ทำ3อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตถ้าเราทำ3อย่างนี้ได้อย่างสุจริตนั่นแหละขึ้นชื่อว่าฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่บุคคลนั้นเรียบร้อยแล้วจะออกรถไม่ต้องไปดูวันเดือนปีคืนเวลาให้ดูว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองในขณะนั้นสุจริตไหมถ้าสุจริตมีสติสัมปชัญญะในการขับรถออกจากโชว์รูมมึงไม่ต้องปัญญาอ่อนเอามะนาวไปลองล้อแล้วบอกว่าถ้าขับเหยียบมะนาวแล้วล้อรถจะติดพื้น กูแนะนำนะปิดโรงงานบิสโตนไปเถอะที่เขาทดลองยางเนี่ยไม่ต้องแล้วเอามะนาวมาทำแทนไม่ต้องไปทดลองยางแพงๆมึงจะไปซื้อยางแพงๆไปเพื่ออะไรถ้ามะนาวมันสามารถทำให้ถนนมันโกะล้อได้ เพราะฉะนั้นปัญหาพวกนี้มันเกิดจากความไร้สาระเพ้อเจ้อจากความเชื่อโดยไม่เอาหลักเหตุหลักผลไปพิจารณาใคร่ครวญขาดหลักเกณฑ์ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการคือการใคร่ครวญตามหลักความเป็นจริงมันไม่ใคร่ครวญมันเชื่อเลยเขาบอกว่าดาวนี้กำลังจะย้าย มันจะดวงไม่ดีสำหรับคนนี้ต้องไปไหว้แก้ตัวนี้มึงก็ไปไหว้กันไปจุดธูป9ดอก10ดอก36ดอก108ดอกแล้วก็นั่งสวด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 นั่นแหละมึงจะเป็นมะเร็งปอดตายก่อนที่ทุกอย่างจะชีวิตดีขึ้นปรากฏเป็นโรคภัยไข้เจ็บตายก่อนแล้วดังนั้นเราอย่าไปเชื่อเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อโดยเฉพาะเราเป็นนักศึกษาแบบเนี้ยชีวิตเราต้องอยู่บนหลักเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปอธิบายได้ตอบได้ทุกหลักเกณฑ์และหลักการหลักศาสนาพุทธไม่ใช่อะไรเกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและผลทุกอย่างต้องมีเหตุและผลของมันจึงต้องอธิบายขยายความในเหตุผลนั้นได้ว่ามีเหตุอะไรผลจึงออกมาแบบนี้ได้นั่นคือหลักคำสอนในพุทธศาสนา ถ้านอกเหนือจากนี้ไม่ใช่หลักคำสอนในพุทธศาสนาและไม่ใช่หลักสัจจะความจริงของโลกนี้ด้วยเพราะนั้นขอให้เข้าใจตามความเป็นจริง มีใครอยากถามไมค์ไหม มีไหมยกมือได้นะเผื่ออยากใช้ไมค์ ถ้ามีไมค์จะให้ถามให้ไมค์ถามก่อนมีไหมเนาะ มียกมือนะ แอบรักแฟนคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้ผิดไหม ใครไม่รู้อ่ะ แอบรักแฟนคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้อ๋อหมายถึงอีตัวคนที่เราแอบรักนะคือเขาไม่รู้ หรือเมียมึงไม่รู้ ใครเป็นคนไม่รู้เนี่ยกูเริ่มงงแล้วสับสนแล้ว ถ้าเมียเราไม่รู้เราไปแอบรักเขานี่เรียกว่าประพฤตินอกใจ มันนอกใจไงมโนกรรมมันเกิดขึ้นแล้วมันไปนึกคิดติดตึกถึงหญิงอื่นที่ไม่พึงพอใจในสามีภรรยาของตนเองนี่ผิดแล้ว ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องพอใจในสามีภรรยาของตนเองไม่ใช่ไปพอใจในสามีภรรยาคนอื่น แต่ถ้าเขาไม่รู้ผิดไหมเราไม่ผิดกับเขาแต่เราผิดกับภรรยาหรือสามีของเราเองดังนั้นอย่าไปประพฤตินอกใจเพราะถ้าเราคิดประพฤตินอกใจได้เดี๋ยวนอกกายมันจะมานอกวาจาก็จะมา เวลาเราจะทำผิดทางกายกับวาจาจำไว้มันจะเริ่มต้นที่ใจ ถ้าเราไม่คิดเราจะลงมือทำได้ไหม ไม่ได้นะเราต้องคิดก่อนถึงจะลงมือทำได้เหมือนเวลาเราทำข้อสอบต้องคิดก่อนว่าจะกาข้อไหนต้องคิดก่อนนั่นแหละความคิดจึงหนักให้น้ำหนักมากที่สุดความคิดหรือมโนกรรมจึงหนักที่สุดถ้าเราคิดนึกติดตึกถึงสิ่งใดการกระทำทางกายกับวาจาก็จะเป็นไปตามความนึกคิดติดตึกตามนั้นเพราะนั้นเราพยายามสำรวมระวังที่ใจของตัวเองตัดเสียตั้งแต่มโนกรรมตัดตั้งแต่ใจดังนั้นถ้ารู้ไปแอบชอบรีบตัดใจตัวเองให้เร็วแล้วกลับมาสำรวมระวังพึงพอใจเฉพาะสามีภรรยาของตนพออย่าไปพอใจในสามีภรรยาคนอื่น อ่ะถามเลย คนไหนเนาะ ถามเลยจ้ะ
ถ้าเราโสดแล้วเราคุยหลายคนเราผิดไหมคะ
ถ้าเราโสดแล้วเราคุยหลายคนผิดไหมคะก็ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ผิดอะไรสามารถทำได้แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะโกหกไหมประเด็น คือบางคนน่ะ เราคุยหลายคนและอีกคนหนึ่งถามว่าเธอมีคนคุยด้วยไหมเราจะตอบว่าอะไร จะตอบว่ามีหรือไม่มี ก็ต้องตอบว่าไม่มีถูกต้องมากเพราะอะไรเพราะเราจะคุยกับคนนั้นต่อไปไงถ้าเราตอบว่ามีมันเลิกคุยกับเราเราก็จะคุยกับมันต่อไปไม่ได้สุดท้ายนำไปสู่การโกหกไหมนำไปสู่การโกหกเห็นไหมมันผิดแล้วมันผิดตรงนี้แหละไอ้ตอนคบหลายคนนะมันไม่ผิดหรอกแต่มันผิดตอนที่เราไปทำผิด ในขณะที่เราคบคนหลายคนเราทำ5อย่างนี้ไหม ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา ถ้าเราทำใน5อย่างนี้นับว่าเป็นความผิดบาป เพราะฉะนั้นการคบหลายคนไม่ได้ผิดแต่ตอนทำผิดตอนไหนก็คือผิดตอนนั้น แค่นั้นเลยง่ายๆมีคำถามไหมเนาะ แต่การจะคบหลายคนก็ต้องดูหน้าตาตัวเองด้วยนะบางทีอ่ะ ใช่หรือเปล่าถ้าหน้าตาไม่ดีคบหลายคนเนี่ยบางทีมันเอาแอปพลิเคชันแต่งหน้าโทรศัพท์เยอะแยะมากมายมาเจอตัวจริงวิ่งกระเจิดกระเจิงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะนั้นบางทีก็ต้องดูหน้าตัวเองด้วยนะ มีคำถามไหม ไม่มีไหม ถ้ามียกมือนะ ขอวิธี ช่วยเพื่อนออกจากเมียหน่อยครับ เพื่อนไม่ยอมไปไหนเลยครับ ขอวิธีการเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเดียวหน่อยครับ อ๋อคือไปง่ายๆคือมึงหึงเพื่อนมึงว่างั้นเถอะ มึงบอกว่าขอชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวหน่อยก็คือมึงจะให้เพื่อนมึงออกจากเลิกกับเมียมึงแล้วก็มาอยู่เป็นโสดแบบเดียวกับมึงแล้วก็มาคบกันได้กับมึงใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ยมึงก็จะไปพาเขาออกจากความเป็นเมียกับเป็นผัวกันเนาะ อย่าไปทำอย่าไปพากกัน เราอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวของเราเราก็ใช้ชีวิตไปแต่อย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้เขาเลิกกันมาไม่ดี อาจารย์เคย ดู อาจารย์แดงสอนธรรมะไหมครับ เมื่อวานไปโรงเรียนไหนมาไม่แน่ใจนะเขาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นญาติกับอาจารย์แดงไหมครับ กูไม่ได้เป็นญาติกับเขาอะนะแต่ถามว่าเคยฟังไหมเคยติดตามผลงานแกก่อนเมื่อหลายปีก่อน แล้วอาจารย์แดงนี่แรงกว่าอาจารย์เยอะนะ อย่างอาจารย์เนี่ยคำบางคำที่อาจารย์แดงพูดเนี่ยจะยังไม่กล้าพูดนะ คำหลายคำมากที่อาจารย์ฟังแล้วโอ้โหแต่ฟังแล้วขำนะแกพูดขำดีนะแม้มันจะดูเป็นคำหยาบแต่ก็คำที่แกพูดมันก็ขำดีฮาดีอาจารย์ไม่ถือสาอะไรแกเลยรู้สึกแกเป็นคนแก่ที่น่ารักดีด้วยซ้ำสอนธรรมะสไตล์อะไรนะกระตุกจิตกระชากใจใช่ไหม มันสุดยอดดีเหมือนกันนะ บางทีอาจารย์แอดมินบาง นัดอาจารย์เจออาจารย์แดงหน่อยสิวะกูอยากจะ featuring กับเขาสักทีหนึ่งเหมือนกัน อาจารย์แดงแกชอบพูดอีหีคุยๆอะนะ แกชอบพูดมากมาเนี้ยจะยกตัวอย่างไม่ได้ด่านะถ้าด่ามันจะเป็นคำหยาบทันทีอันนี้พูดเฉยๆยังไม่นับว่าเป็นคำหยาบอาจารย์ชอบมากอาจารย์อยากจะเอากระโถนไปวางเหมือนกันบางทีแกชอบเด้าควายอย่างเงี้ยเด้าตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะ อาจารย์อยากเอากระโถนไปแกเด้าเหมือนกันนะบางทีนะ แล้วประเด็นคือกระโถนปากมันกว้างเขาเลยนะ แหมอยากเจอแกตัวเป็นสักทีหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์แดงนะ มีโอกาสนะได้เจอกันหน่อยนะแกยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ป่ะไม่หลังๆมาเนี่ยจะไม่เห็นแกเลยไง ก็ไม่รู้ไงเมื่อวานยันตะยังตายเลยอ่ะรู้จักยันตะป่ะ โอ้ยเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักยันตะเว้ย ยันตะเขาเคยเป็นพระดังในสมัยยุคก่อนๆตรงนี้แล้วตอนหลังมาเหมือนเขาเป็นคล้ายๆทรงฤาษีที่ไว้หนวดไว้เคราผมยาวๆเมื่อวานเขาออกข่าวกันทั้งประเทศว่ายันตะอายุเสียชีวิตตอนอายุ74หลับตายไปเฉยมั้งเขาเคยโดนคดีเกี่ยวกับเรื่องการ พรากผู้เยาว์หรือไปมีเพศสัมพันธ์อะไรสักอย่างกับผู้หญิงเนี่ยก็ต้องอาบัติปาราชิกก็คือขาดจากความเป็นพระเขาก็เลยถอดผ้าเหลืองไปนุ่งผ้าเขียว เขาก็เลยเรียกสมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีคนอันนี้อาจารย์ไม่ได้ว่าท่านนะมีคนในสังคมเขาก็พูดกันเพราะว่ามันเป็นกระแสที่คนเนี่ยเชื่อแล้วก็คณะสงฆ์ในยุคนั้นเนี่ยก็ปรับอาบัติปาราชิกจริงๆขาดจากความเป็นพระว่าเขาเนี่ยเสพเมถุนเขาชื่อยันตระใช่ไหมไอคนในโซเชียลก็ไปเรียกเขาว่ายันตะเบส ไม่ใช่ยันตระ มันยันเหมือนกันไงเขาก็ไปเรียกแบบนี้อันนี้อาจารย์จำเขามาพูดให้ฟังนะไม่ใช่พูดเองนะมันยันยันเหมือนกันไงอันนึงยันตะอันนึงยันตะเบสไง ตอนแรกจะก็งงอะไรวะยันอะไรของมันวะอ๋อที่มาที่ไปมันมาจากตรงนี้ก็คือเขาเหมือนไปมีเพศสัมพันธ์กับคนเยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้กูเล่าให้ฟังเฉยๆนะ และทัวร์ก็ไม่ต้องมาสารแหนลงกูเลยไอ้พวกลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายอะนะ อันนี้แค่เล่าให้ฟังไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามท่าน เพื่อนผมชอบเมียชาวบ้านมากเลยครับ นี่ชั่วดีเหมือนกันเนาะ โดยเฉพาะคนมีผัว ช่วยเตือนสติให้หน่อยครับ อ๋อชอบหมายถึงว่าชอบคนที่เขามีแฟนแล้วใช่ไหมชอบคนที่เขามีสามีแล้ว วิธีการคืออะไรคือบางคนเนี่ยมันเกิดความแบบมันมีความตื่นเต้นในการใช้ชีวิตอ่ะ มันรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจว่าถ้าแบบผัวมันจับได้จะเป็นยังไงความรู้สึกเร้าใจแบบหลบๆซ่อนๆมันมีจริงๆนะคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ บางคนเนี่ยชอบความตื่นเต้นในการที่จะพอใจในการไปลักกินขโมยกินกับของคนที่เขามีเจ้าของแล้ว มันรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยเป็นความเห็นผิดคนนะ บางคนเนี่ยชอบมีเพศสัมพันธ์ในที่ที่มันแบบอยู่ในที่สาธารณะ เวลาให้มันมีเสียงกุกกักมีคนเปิดเข้าเปิดออกแล้วมาดูตื่นเต้นตื่นตาว่าจะมีคนจับได้ตอนไหน อันเนี้ยมันเป็นลักษณะโรคจิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน การที่ไปประพฤติผิดในกามเนี่ยคือการไปพรากเอาสามีภรรยาของคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยเอามาเป็นของเรา อันนี้เรียกว่าไปพรากเขามา ตัวเนี้ยเรียกว่าประพฤติผิดในกาม ดังนั้นคนที่ไปประพฤติผิดในกามเนี่ยวิบากอย่างเบาที่สุดเลยนะ เป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต ศัตรูในการใช้ชีวิตของเขาจะเยอะคนจะรังเกียจเดียดฉันเขา คนจะรังเกียจเดียดฉันเขาเยอะคนจะก่อศัตรูหมู่อาฆาตเขาเยอะเขาจะมีมิตรน้อยศัตรูจะมากพวกนี้คือคนที่ประพฤติผิดในกามมาไปไหนตรงไหนก็ตามมีแต่คนเป็นศัตรูไม่มีใครเป็นมิตรเวลาเกิดความตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจจะไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเลยจะมีแต่คนคอยซ้ำเติมนี่วิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เพราะนั้นเราอย่าไปทำแบบนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองซะ คิดถึงแฟนเก่าครับ มึงยังไม่เลิกโง่เนาะ โง่ต่อไปนะ ยังเลิกคิดถึงไม่ได้เขาไปมีผัวใหม่ไปตอนไหนตอนไหนแล้วไม่รู้มีไปกี่คนแล้วด้วยมึงยังนั่งคิดถึงอยู่เลยไม่เลิก เปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วออกมาได้แล้ว move on ถ้าพอใจกับชีวิตแล้วจำเป็นต้องมีเป้าหมายชีวิตไหม ก็ไม่จำเป็นแล้วแต่ถ้าเราพอใจแล้วก็เอาในปัจจุบันนั่นแหละตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตว่าเราจะรักษาอัตภาพของความมั่นคงนี้ไว้ได้ให้ตลอดกาลยาวนานที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ไม่ได้อยากขยับไปมากกว่านี้แล้วพึงพอใจต่อการกระทำในปัจจุบันแล้วก็รักษาอัตภาพตัวนี้ไว้เราต้องไม่ลืมว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมโลกธรรม8มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมดังนั้นอย่าคิดว่าไอ้วันนี้ที่พึงพอใจต่อการใช้ชีวิตของตัวเองแล้ววันหน้าไม่ได้การันตีว่ามันจะไม่ล่มจมล้มเหลววันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะเสื่อมสลายแตกทำลายไปก็ได้วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะล่มจมล้มเหลวอาจจะหมดเนื้อหมดตัวก็ได้อันนี้จังไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นไปเป็นธรรมดาเพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงไปทุกสถานการณ์ที่เราลงมือกระทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เดินหน้าให้ยิ่งขึ้นไปโดยไม่ต้องไปพยายามมีพยายามเป็นแค่เดินไปตามเหตุตามผลตามหลักเกณฑ์หลักการก็พอนี่เรียกว่าการพอประมาณในการใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาทของตนเอง ภูตผีปีศาจเจ้าที่เจ้าทางมีอยู่จริงไหม ทำไมบางคนถึงเห็นถึงรู้สึกทำไมบางคนถึงไม่เห็นไม่รู้สึก จริงๆมันแล้วแต่อินทรีย์บารมีของคนนะเนาะบางคนก็เห็นได้บางคนก็เห็นไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วแต่การสร้างเหตุปัจจัยร่วมกันมาอันนี้ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสงสัยเพราะไม่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเรามันก็อยู่ในภพภูมิของมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเราเห็นมันก็ทำอันตรายแก่เราไม่ได้แก่แค่เราเนี่ยไปปรุงแต่งให้เกิดความกลัวไปเองเท่านั้นเองเราไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้ก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วเรากลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยซ้ำบางคนเห็นต่อให้มีความกลัวแต่สุดท้ายไอ้ความกลัวที่เราไปเห็นนั้นมันก็กลับมาทำอันตรายแก่เราไม่ได้ดังนั้นต่างคนต่างอยู่ไปไม่ต้องไปกังวลอะไร อยากแก้ติดการพนันออนไลน์ มึงก็แค่เลิกเล่นนะแค่นั้นเอง ถ้าเลิกเล่นไม่ได้เคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปง่ายๆมันทำอะไรไม่ได้อะวิธีการคืออะไรเราต้องมองเห็นโทษของมันเยอะๆเหมือนที่อาจารย์บอกตอนแรกจะทำอะไรก็แล้วแต่มองเห็นโทษจากสิ่งที่ทำถ้าเรามองเห็นโทษมากพอเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นมองเห็นโทษเยอะๆเราจะได้เดินออกจากความเห็นผิดเหล่านั้นได้ เรามองเห็นโทษว่าเอ้ยเวลาเราเล่นการพนันออนไลน์มันเดินสู่ความล่มจมต่อชีวิตเรายังไงมันเดินต่อการหมดเงินหมดทองเสียเงินเสียทองของเรายังไงมองตัวนี้ให้เห็นให้ได้ อย่างนี้เนาะแล้วเราจะมีอุบายในการเดินออกอย่าไปมองเห็นประโยชน์ว่ามันได้ตังค์นะมันเอาเงินมาหมุนได้ถ้ามองเห็นประโยชน์แบบนี้เราจะเลิกเล่นไม่ได้มองเห็นแต่โทษอย่างเดียวอย่าไปมองเห็นประโยชน์เวลาจะเดินออกจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มองเห็นโทษอย่าไปมองเห็นประโยชน์ของมัน เฮ้ยเราบรรยายถึงกี่โมงนะเที่ยง ที่นี่มีถ่ายรูปไหม มีเหรอที่นี่ต้องถ่ายรูปป่ะ ตอนเลิกต้องมีถ่ายรูปป่ะ มีเหรอ หมายถึงถ่ายเฉพาะ พวกอาจารย์ใช่ไหม อ๋อไม่มีถ่ายแยกเนาะโอเค ถ่ายทีละคนเลยเหรอ กูตายก่อนกูไม่ได้กลับนะ วิธีการรับมือกับปัญหาและอุปสรรค ในช่วงการทำงานและการวางแผนรับมือกับมันอย่างไร วิธีการรับมือกับปัญหาและอุปสรรคในการทำงานวิธีการง่ายๆคือตั้งสติสัมปชัญญะ คนเราเวลารับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าไม่ได้เพราะขาดสติ มันเดินอยู่บนความประมาทเดินอยู่บนความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ไม่มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวในขณะนั้นเวลาเจอปัญหาก็เกิดความลนลานเกิดการเสียเซลล์เกิดความเสียใจมัวแต่ละล่ำละลักอยู่ไม่เอาสติสัมปชัญญะไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีสติปัญญาย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นเวลาเกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่ช้าลงอย่าเพิ่งเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนกให้ตั้งสติสัมปชัญญะแล้วกลับไปมองจุดเริ่มต้นจุดต้นเหตุของการงานนั้นว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไรคือต้นเหตุหาต้นเหตุได้เจอแล้วกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุนั้นแต่ส่วนผลที่มันออกมาแล้วมันเสียหายไปแล้วต้องยอมรับตามความเป็นจริงนั้นอย่าไปคิดว่าเราจะโกหกยังไงจะปิดบังความผิดนี้ยังไงไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยล่มจมล้มเหลวมากกว่าเดิมถ้าถูกเปิดเผยความผิดนี้ออกมาดังนั้นสิ่งที่ผิดไปแล้วเปิดเผยให้ชัดเจนเปิดเผยให้ชัดแจ้งแล้วไปแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วดำเนินการต่อไปให้ถูกต้องเพื่อให้ปัจจุบันขณะเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนอีกต่อไปไอ้ที่ผิดไปแล้วแก้ไม่ได้แล้วแก้ในปัจจุบันขณะให้ดีก็พอวิธีการทำใจอย่างเดียวคือตั้งสติสัมปชัญญะอย่าเกิดความหวาดระแวงอย่าเกิดความหวาดกลัวสติเท่านั้นเป็นตัวสำคัญมากถ้าระลึกรู้ตัวได้ว่าในขณะนี้กำลังเกิดอะไรอยู่เดี๋ยวปัญญาอุบายเป็นเครื่องออกจะมาเองตามที่เราเคยเรียนมาตามที่เราเคยมีประสบการณ์มาเดี๋ยวมันจะหาหนทางวิธีในการแก้ไขปัญหาได้ คนเนี่ยมีความฉลาดเฉลียวมากขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อเจอปัญหาขาดสติเดินไปสู่ความประมาทคนนั้นจะไม่สามารถหยิบฉวยเอาสิ่งที่ตัวเองเนี่ยศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาในขณะนั้นได้เลยแต่ใครก็ตามที่มีสติสัมปชัญญะแม้ความฉลาดตัวเองจะน้อยแต่มีประสบการณ์มากเขาจะสามารถนำประสบการณ์ตัวนั้นมาแก้ไขปัญหาในปัจจุบันขณะให้ดีได้เพราะอะไรเขามีสติสัมปชัญญะของเขาเองเพราะนั้นตั้งสติก่อนอันดับแรกนั่นคือวิธีการเตรียมตัวเตรียมใจที่สุดคือตั้งสติแล้วก็หาอุบายเป็นเครื่องออกจากปัญหานั้น